เฮาบ่ข้ามเฮาต้องรอไฟสัญญาณก่อนเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ข้ามได้พุ่น อ๋อโถ่ พุ่น โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้สลมุนกันเลยพี่น้องเอ้ยชาวต่างชาติเต็มเลย อันนี้คือข้ามถนนนะทุกคนคน อ๋อโถ่ คน โอ้สุดยอดดีพี่น้องเอ้ย
ดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองอยู่แยกอโศกพามาชมเบิ่ง
ด้านบนสกายวอล์กกับทางรถไฟฟ้า โอ้โห เดี๋ยวรอสัญญาณไฟนะทุกคน เดี๋ยวรอสัญญาณไฟก่อนนะทุกคน รอสัญญาณไฟก่อน ไปพี่น้อง ไปเลยไปเลยท่านผู้ชม นี่มองนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโถ่ มองนี่ก็เป็นสี่แยกเลยทุกคนโอ้ยเบิ่งรถ ป๊อโถ่ มาท่องมายืนกลางสี่แยกเลยทุกคนเลยยืนกลางสี่แยกเลย นี่ ทางนี้ก็มอไซค์ก็หลายคนก็หลาย ส่วนมองนี่นะพี่น้องก็จะเป็นอ่าสถานี เอ็ม อาร์ ที เนาะทุกคน นี่ สิลงตรงนี้นะทุกคน ป๊อโถ่นี่ ชาวต่างชาติเต็มเลย เพราะว่าปะทองมาอยู่กลางแยกเลยทุกคนกลางสี่แยกเลย นี่ อ๋อ นี่พี่น้อง นี่ มาอยู่กลางสี่แยกเลยทุกคนเลยรอข้ามทาง รอข้ามถนนคุณตึกใหญ่ตึกสูงพี่น้องเอ้ยสวยงามอลังการขนาดทุกคน ป๊อด มายืนอยู่กลางแยกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมเลย ถ้าจะข้ามถนนก็ต้องรอสัญญาณไฟก่อนนะทุกคน คน โอ้โห คน รถก็หลายหลายพิลึกพิโลก็แท้เอาว่าพี่น้องเอ้ยโพดโพกระเดียกกระดอกเอาแท้เอาว่าท่านผู้ชมเอ้ย คุณนะ ป๊อดโธ่ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ยคุณ รถไฟไปแล้วทุกคนรถไฟ โอ้โห ความอลังการของถนนเมืองไทย บ่สิว่ามอไซค์บ่สิว่ารถยนต์ รถใหญ่รถไฟฟ้ารถใต้ดินเต็มไปเบิดทุกโฟมนะทุกคน คน ฝั่งนั้น ป๊าดโอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องคน โอ้โห แป๊บเดียวเต็มเลยมอไซค์ทุกคนนี่ฟังนี่ สุดยอดทุกคน เมืองไทย โคตร โอ้โห พี่น้อง ถ้าบ่ข้ามเราต้องรอไฟสัญญาณก่อนนะพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ข้ามได้พุ่น ป๊าดโถ่ โคตร โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้สลมุนกันเลยพี่น้องเอ้ยชาวต่างชาติเต็มเลย อันนี้คือข้ามถนนนะทุกคนคน อ๋อโธ่ คน โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย แยกอโศกพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยวเต็มเลยที่ว่าทางใดก็เต็ม ทางนี้ก็เต็มทางนั้นก็เต็มทางนั้นก็เต็มพูนทางนั้นก็ยืนรอเต็มเลยพี่น้องพูน อ๋อโธ่ ท่านผู้ชมเอ้ย แบบคึกคืนทั้งวันทั้งคืนนะพี่น้องแบบบ่หลับบ่นอนกันนะทุกคนเลย นักท่องเที่ยวก็เที่ยวกันทั้งวันทั้งคืนนะทุกคนโอ้โห เพราะว่ากลางคืนมันสิเย็นเนาะพี่น้องถ้ากลางวันมันสิร้อน ออกมาเที่ยวกลางคืนโอ้โหเย็นสบายเนาะพี่น้องลมแบบ ตากแอร์ธรรมชาตินะพี่น้องบ่ต้องเข้าไปอยู่ในห้างมันก็เย็นดีแล้วทุกคน เบิ่งตินี่ท่านผู้ชมเอ้ย พูนทางนั้นนี่แฮ่งหลายพี่น้องเอ้ยทางนั้นน่ะ พูนติดยันพู้นแหละพี่น้องติดยันสวนลุมพินีพู้นเด้ ฝั่งนั้นนะมุ่งมุ่งหน้ามาฝั่งนี้นะพี่น้อง ว่ามันหลายนะ มองแยกนี่นี่พี่น้องเอ้ยพิลึกพิโลแต่ว่าเมืองไทย สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเลย อ่าโธ่ รถไฟ รถไฟก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพู้น ฝั่งนี้ก็ไปแล้วพี่น้องฝั่งนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนเลยโอ้โหท่านผู้ชมอันนี้คือแยกอโศกท่านผู้ชมเอ๋ยรถทำไมมันหลายแห้งอีหลีอีหลอพี่น้องเอ๋ยพ่ออีแม่เอ๋ยพิลึกพิโลโพดโพอะแท้ว่าโอ้ยนี่ฝรั่งมันก็มาถ่ายรูปนะพี่น้องมาถ่ายคลิปถ่ายรูปเหมือนกันนะพี่น้องอยู่ตรงแยกโอ้อยู่บนสกายวอล์กคนเลยอ๋อตัวท่านผู้ชมบ่เคยเห็นรถหลายขนาดนี้นะทุกคนเอ้ยพ่ออีแม่เอ้ยสุดยอดอีเมืองไทยความเจริญความก้าวหน้าแบบกระโดดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดท่านผู้ชม ปูนทางนั้นนะพี่น้องทางนั้นก็ฝรั่งก็หลายหลายเขาเจ้ายืนถ่าข้ามถนนนะทุกคนนี่ฝรั่งเต็มเลยจอรอข้ามถนนพี่น้องคนฝรั่งอ๋อถูกตามผู้ชมข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วฝรั่งโอ้โหท่านผู้ชมเว้ยไอ้มาเบิ่งเบื้องนี่เบิ่งเบื้องนี่พี่น้องเอ้ยสลมุนวุ่นวายกันเลยโอ้บีบแต่ใส่กันพี่น้องเอ้ยอ๋อโทษท่านผู้ชมรถทำไมมันหลายแห้งอีหลีพิลึกพิโลพี่น้องเอ้ยโพดโพดกระเดือกกระดอเมืองไทยสุดยอดอีหลีท่านผู้ชมโพดอ๋อโธ่โอ้โหหลายกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องนอกจากประเทศไทยนักท่องเที่ยวบ่จักนักท่องเที่ยวมาแต่ทางใดเนาะพี่น้องทุกสารทิศทั่วโลกมาเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยพุ่นอ๋อโธ่โอ้ลมก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างนอกนี่เย็นแห้งดีเอามาทางนี้ก็ติดแงกพี่น้องรถความมันหลายมันติดคนโอ้โธ่โอ้โหท่านผู้ชมเลยสุดยอดไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วมาอีกแล้วทางนั้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็แห้งหลายชุลมุนวุ่นวายกันเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ยชุลมุนวุ่นวายกันเลยท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่เมืองไทยตามที่เอาเงินแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะทุกคนโอ้โหแต่ละนาทีมีแต่เงินทั้งนั้นนะทุกคนสุดยอดอีหลีเมืองไทยสุดยอดอีหลีเมืองไทยไทยแลนด์นี่แหละคือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะทุกคนสุดยอดอีหลีท่านผู้ชมเอ้ย เอาท่านผู้ชมเอ๋ยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากกับฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่แยกอโศกมนตรีสำหรับคลิปนี้กับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ